วันนี้เป็นวันที่ 2 ต่อจากเมื่อวานนะครับที่มีการอภิปรายร่างพรบกู้เงิน 2 ล้านล้านบาทนะครับ
อืม
ครับ
ล่าสุดเวลาณขณะนี้นะฮะ4 ทุ่มก็ยังคงมีการอภิปรายอยู่เพราะว่าจะให้จบภายในวันนี้นะครับ
ครับ
อยู่ในมาตรา 20 นะฮะ
อ่า
มาตรา 20 มีขึ้นมาก็เพราะว่าทางประชาธิปัตย์ได้เสนอเพิ่มเติมในมาตรา 20 ในร่างพรบ
อื ม
นี้นะครับนี่นะฮะ โดยบอกว่าถ้างบประมาณในปี 2560 ไม่สามารถจัดทำให้อยู่ในภาวะสมดุลได้หรือมีหนี้สาธารณะเกิน 50% ของ GDP ห้ามให้รัฐบาลดำเนินการกู้เพื่อเป็นเงื่อนไขให้รัฐมนตรีคลังบริหารงบประมาณก้อนนี้ภายใต้วินัยการคลัง
อืม
ตามที่ได้ให้คำมั่นไว้กับทางสภานะครับ
ครับ
แล้วก็มีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวางในมาตรานี้นะครับนี่นะล่าสุดก็คือภาพนี้คุณจุติไกรฤกษ์นะครับ
นี่สดใช่ไหมฮะตอนนี้เลยใช่ไหมฮะ
ภาพสดนะครับอภิปรายในมาตรา
อืม
20 นะฮะ
ครับ
ซึ่งคุณอภิสิทธิ์ก็อภิปรายด้วยเดี๋ยวค่อยให้มาฟังกันนะฮะ
ครับ
แต่ให้ไปย้อนดูในช่วงแรกก่อนวันนี้ก็เริ่มต้นในมาตราที่
ครับ
3 นะฮะ คำนิยามศัพท์ที่ใช้ในร่างพรบกู้เงินนะครับซึ่งคุณอลงกรณ์พลบุตรนะฮะสสประชาธิปัตย์บอกว่ายอมรับว่าเป็นการทำให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าแต่ ไม่ตอบโจทย์การยกระดับของประเทศจากประเทศที่ยากจนไปสู่ประเทศที่กำลังพัฒนาเพราะว่ารัฐบาลเน้นลงทุนเพียงแค่ด้านเดียวก็คือด้านการคมนาคมขนส่งแต่ถ้าเทียบกับการพัฒนาและยกระดับประเทศในต่างประเทศแล้วก็ยกตัวอย่างประเทศมาเลเซียนะครับ
ครับ
ซึ่งคุณอลงกรณ์อธิบายว่า มาเลเซียมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งควบคู่กับการยกระดับคุณภาพชีวิตวิทยาศาสตร์นวัตกรรมพลังงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ผมได้แปรยติรายมาตราตั้งแต่มาตราที่ 3เป็นต้นไป
ก็เลยทำให้ตอนนี้มาเลเซียนะฮะยกระดับเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว
ก็จะ
วัดจากรายได้ต่อหัวของประชากร
หารือท่านประธาน ตามแนวทางที่ท่านประธานได้เคยอนุญาตก็คือว่าจะขออภิปรายเพียงครั้งเดียว
อยู่ที่ 10,000 เหรียญต่อปี ของไทยเนี่ยรายได้ต่อหัวประชากรเพียงแค่
ทุกมาตรา
5,000 เหรียญต่อปีเท่านั้น
ก็จะใช้เวลาเพิ่มเติมจากที่ท่านประธานได้กรุณา
น้อยกว่าเขาครึ่งหนึ่งนี่นะฮะ ในขณะที่คุณสาธิตวงศ์หนองเตยประชาธิปัตย์เช่นกันบอกว่า
ไม่ทราบท่านประธานจะให้ อนุญาตหรือไม่
ผมไม่สามารถไว้ใจให้ผ่านร่างพรบกู้เงิน2ล้านล้านบาทไปได้เพราะเลือกทำเฉพาะพื้นที่ที่เป็นฐานเสียงและเลือกพรรครัฐบาลนะครับแต่ภาระหนี้เกิดขึ้นกับคนทั่วประเทศต้องเป็นผู้แบกรับส่วนประเด็นที่คุณชัชชาติรัฐมนตรีคมนาคมโพสต์ข้อความลงใน Facebook ว่าความกลัวเป็นจินตนาการที่ไม่ทำให้เรา ก้าวไปนะฮะ ทำให้เราไม่ก้าวไปข้างหน้าเนี่ยนะฮะผมมองว่าเป็นการด่าคนที่วิจารณ์โครงการกู้เงิน2ล้านล้านบาท
อืม
ทั้งที่ข้อเท็จจริง เป็นการกลัวการถูกตรวจสอบ และโกงที่ไม่ทำให้ประเทศไม่ก้าวหน้า นี่นะครับ ที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะ ก็มีการลงมติแล้วเราก็คงพอจะเดาออกนะครับ
ครับ
เสียงข้างมาก282เสียงต่อ98เสียงก็เห็นชอบให้มาตรานี้ผ่านไปได้นะครับในมาตรา3นะครับมาตรา4ว่าด้วยการ ยกให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรักษาการตามพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับมาตรา4ก็ผ่านไปได้ด้วยคะแนนเสียง289ต่อ103นะฮะมาตรา5นะครับนี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกมาตราหนึ่งเหมือนกันนะครับ
ครับ
ครับ
มาตรา5เนี่ยนะครับ ก็ว่าด้วยเรื่องของการให้กระทรวงการคลัง โดยอนุมัติคณะรัฐมนตรีมีอำนาจกู้เงินบาทหรือเงินตราต่างประเทศในนามรัฐบาลเพื่อนำไปใช้จ่ายในโครงการโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคม ตามยุทธศาสตร์และแผนงานภายในวงเงินที่กำหนดไว้ในบัญชีแนบท้ายพระราชบัญญัติ นี่นะครับกำหนดกรอบวงเงินกู้2ล้านล้านบาทให้ดำเนินการภายใน31 ธันวาคม 2563 นะครับมาตรานี้อภิปรายกันเยอะนะฮะ
อืม
เพราะว่ามีคนสงวนคำแปรยติเอาไว้ถึง112 คนแต่ที่สุดแล้วก็เสียงข้างมากก็ลงมติไปด้วย288
อืม
ต่อ 115 เสียงนะครับ
ครับ
แล้ววันนี้ช่วงที่คุณกรณ์อภิปรายนะครับคุณกรณ์ก็พาดพิงไปถึงตอนที่คุณชัชชาติรัฐมนตรีคมนาคมโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะฮะ
ครับ
แล้วคุณกรณ์ก็ค่อยๆไล่เลียง ตอบโต้ดูลองฟังดูนะฮะในช่วงนี้
อืม อ๋อ
เป็นทีมโปรดของผมเลยครับ เพราะความจริงที่ทางรัฐบาลยังไม่ได้เปิดเผยให้กับเราทราบนะก็คือหลายๆโครงการ จะต้องขาดทุนเงินสด ผมใช้คำว่าขาดทุนเงินสด อาจจะไม่ขาดทุนผลทางเศรษฐกิจโดยรวม เพราะว่ามันมีผลทางเศรษฐกิจทางด้านอื่นที่นับเป็นเม็ดเงินสดไม่ได้แต่ขาดทุนเงินสดนี่แน่นอน อย่างเช่นรถไฟความเร็วสูงเนี่ยครับเส้นทางกรุงเทพเชียงใหม่เส้นทางเดียวเนี่ยคาดว่าอาจจะขาดทุนเงินสดปีละถึง 30,000 ล้านบาทคำว่าขาดทุนเงินสดหมายความว่ายังไงหมายความว่า ประชาชนทุกคนใช้รถไฟนี้หรือไม่ก็ตามที่เป็นผู้เสียภาษีเนี่ย จะต้องยอมให้ รัฐบาลนำภาษีของตนไปชดเชยการขาดทุนของเส้นทางนี้ปีละ 30,000 ล้านบาท ถ้าแล้วเสร็จทั้ง4เส้นทาง ก็อาจจะเป็นประมาณ 100,000 ล้านบาทที่เป็นเงินภาษีทุกปีทุกปีที่ประชาชนคนไทยต้องยอมให้รัฐบาลเอาไปชดเชยการขาดทุน ส่วนรฟม.เมื่อสักครู่ท่านเพื่อนสสนะครับท่านสามารถขออนุญาตเอ่ยนาม ก็ได้ชี้แจงให้เราได้เห็นว่า รัฐบาลเมื่อทำรถไฟใต้ดินนะครับพูดโดยเร็วๆในส่วนของกรุงเทพมหานครเสร็จทั้ง10กว่าเส้นทาง ก็จะเริ่มนโยบายที่ได้ประชาสัมพันธ์โฆษณาหาเสียงไว้ คนกรุงเทพจะต้องสามารถที่จะโดยสาร 20 บาทได้ตลอดเส้นทาง ได้มีการคำนวณไว้ครับว่าถ้าทำเช่นนั้นจริงตามนโยบายของรัฐบาลและรัฐบาลวันนี้ถ้าที่ผมทราบก็ยังยืนยันนโยบายนั้นอยู่ เพียงแต่แทนที่จะทำทันทีเนี่ยก็คือรอให้สร้างเสร็จทุกเส้นทางก่อน คาดว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็ตามเนี่ย จะต้องเอาเงินภาษีของตนเนี่ยมาช่วยชดเชยกับคนกรุงเทพ สามารถที่จะเดินทางด้วยระบบรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดเส้นทางเนี่ยถึงเกือบ200,000 ล้านบาทต่อปี
เรามองในแง่ของประโยชน์ทางเศรษฐกิจฮะนี่ถ้าเกิดเราจะเอาเฉพาะค่าโดยสารมาคิดการคืนทุนก็คงเป็นแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งแต่รัฐบาลมองว่าประโยชน์ของรถไฟความสูงนี่คือการสร้างเศรษฐกิจสร้างเมืองสร้างรายได้ เหมือนกับที่เราสร้างถนนเมื่อตลอด10 ปีที่ผ่านมานี่ครับเราลงถนนไปเนี่ย600,000 ล้านบาทครับถามว่าเราได้เงินคืน1 บาทไหมฮะ เราไม่ได้เก็บตังค์คนใช้เลยครับก็เป็นเศรษฐกิจเป็นความเจริญที่เพิ่มขึ้นมาเพราะฉะนั้นแนวคิดคล้ายๆกันครับคงต้องมองเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักแต่ว่าก็จะนำข้อคิดของท่านสมาชิกไปประกอบการเวลาเราทำเรื่องความคุ้มค่านะครับรถไฟทางคู่ราคาที่เปลี่ยนไปต้องกราบเรียนว่าก็เป็นไปตามข้อเท็จจริงครับรัฐบาลที่แล้วตอนอนุมัติไว้ยังไม่มีแบบรายละเอียดฮะตอนที่ท่านอนุมัติ 180,000 ล้านเนี่ยเป็นการอนุมัติในภาพรวมรถไฟทางคู่ยังไม่มีรายละเอียดครับพอทำรายละเอียดเพิ่มเติมมันมีข้อมูลที่ชัดเจนขึ้นก็เป็นข้อเท็จจริงที่ต้องพิสูจน์ได้ฮะราคากลางข้อมูลราคาก็มีแนวคิดอยู่ครับ ความเป็นไปได้ของรถไฟความเร็วสูงแต่ละเส้นต้องเรียนว่าไม่มีการสั่งการครับก็เป็นข้อเท็จจริงทางหลักวิทยาศาสตร์ตามสมมติฐานทุกอย่างฮะซึ่งอันนี้ก็ต้องดูกันได้ข้อมูลที่ทำไว้เมื่อ3 ปีก่อนมันก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นเป็นการศึกษาในแผนแม่บทพอลงรายละเอียดขึ้นมีการแบ่งค่าใช้จ่าย allocate cost ให้ถูกต้องมากขึ้นก็ตัวเลขก็เป็นตามหลักวิทยาศาสตร์ครับไม่ได้มีการบิดเบือนหรือว่ามีการสั่งการอย่างไรขอบคุณครับ
นี่ฮะ ท่านชัชชาติรัฐมนตรีคมนาคมนะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
กับคุณกรณ์นะครับและวันนี้ความจริงคุณกรณ์ก็ยังไปโพสต์รายละเอียดใน Facebook ด้วย
ใช่
ครับ
นะฮะทำเป็นถามตอบเลย
เออ
นะครับคุณกรณ์ได้เขียนเอาไว้ใน Facebook นะครับชี้แจงเป็นข้อๆเลยนะครับ คุณชัชชาติบอกว่าการออกเป็นพระราชบัญญัติทำให้การลงทุนมีความต่อเนื่องเมื่อพระราชบัญญัติผ่านความเห็นชอบของสภาแล้วจะรับประกันได้ว่ารัฐบาลทุกรัฐบาลนับจากนี้ไปต้องทำตามแผนสร้างอนาคตที่ได้วางไว้จนแล้วเสร็จจะไม่ถูกล้มเลิกเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคใดขึ้นมาเป็นรัฐบาลคุณกรณ์ได้โพสต์ตอบนะฮะพรบฉบับนี้เป็นพรบกู้เงินเป็นกฎหมายทางการเงินบอกว่าให้กระทรวงการคลังไปกู้ไม่เกิน2ล้านล้าน
ครับ
ไม่ใช่กฎหมายทางการคมนาคมว่ามีข้อบังคับให้สร้างอะไรบ้างไม่ได้ผูกมัดในตัวโครงการแต่อย่างใดดังนั้นรัฐบาลในอนาคตถ้ากู้ไม่ถึง2ล้านล้านก็ไม่ผิดพรบ ถ้าเราจะรับประกันได้ว่ารัฐบาลทุกรัฐบาลต้องยืนยันทุกโครงการในแผนนี้ก็ต้องเอาโครงการเหล่านี้มาเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายซึ่งกลับกลายเป็นว่าเมื่อฝ่ายค้านเสนอให้ทำแบบนั้นรัฐบาลกลับไม่ยอมทำดังนั้นจนถึงวันนี้โครงการต่างๆไม่ได้มีการผูกมัดโดยกฎหมายฉบับนี้แต่อย่างใดเลยนะฮะ
อืม
ก็คือไม่มีรายละเอียดของโครงการ
อืม
ครับ
นะฮะมีแต่บอกว่ากู้เงินได้ไม่เกิน2ล้านล้านนะครับ
ครับ
คุณชัชชาบอกว่าเมื่อพรบผ่านความเห็นชอบของสภาจะทำให้รัฐบาลสามารถวางแผนพัฒนาและแผนการคลังระยะยาวเพื่อสร้างความเจริญก้าวหน้าของประเทศให้สอดคล้องกับแผนโครงสร้างพื้นฐานได้อย่างเต็มที่สร้างประสิทธิภาพนะฮะคุณกรณ์บอกสามารถทำได้ตามปกติในระบบงบประมาณอยู่แล้วนะครับคุณชัชชาบอกพรบสร้างอนาคตไทยปี 2020 จะช่วยสร้างความมั่นใจให้แก่ภาคเอกชนคุณกรณ์บอกว่าไม่สามารถ ตอบแทนนักลงทุนเอกชนได้แต่ผมเชื่อว่าความมั่นใจจากทุกฝ่ายจะสูญหายไปแน่ถ้ามันขัดรัฐธรรมนูญนะครับ
อืม
แล้วก็คุณชัชชาติอันนี้คุณกรณ์เขียนให้นะฮะคุณชัชชาติบอกว่าการหาทุนเพื่อดำเนินโครงการสร้างอนาคตไทย 2020 นั้นจะรัดกุมตรวจสอบได้ง่ายและละเอียดยิ่งกว่าการใช้เงินทุนจากงบประมาณประจำปีตามปกติเนื่องจากการแยกเป็นพระราชบัญญัติออกมาต่างหากทำให้ต้องนำมาผ่านการพิจารณาของสภาถึง3วาระเป็นที่จับตามองขององค์กรอิสระและประชาชนคุณกรณ์บอกตรงนี้เลยนะฮะบอกว่า คุณชัชชาติพูดในข้อนี้เนี่ยไร้เหตุผลโดยสิ้นเชิงอ้างว่าพรบกู้เงิน2ล้านล้านรัดกุมเมื่อเทียบกับพรบงบประมาณเพราะมันต้องผ่านสภา3วาระ ท่านชัชชาติไม่ทราบหรือครับว่าพรบงบประมาณทุกฉบับก็ต้องผ่าน3วาระเหมือนกัน
อื
อืม
นะฮะ
ม
แล้วก็แตกต่างกันด้วยเพราะว่าถ้าเป็นพรบงบประมาณตามปกติมันจะมีรายละเอียดข้อมูลโครงการต้องพร้อมมากกว่าเป็นโครงการกู้เงิน2ล้านล้าน
ครับ ครับ
เออ
แล้วก็มีวาทกรรมหนึ่งที่คุณชัชชาติพูดว่าความกลัวไม่เคยทำให้เราก้าวหน้าความกลัวเป็นแค่สมมุติฐานแค่จินตนาการเนี่ย
ครับ
คุณกรณ์บอกว่ากรณีนี้เนี่ยประชาชนเขากลัว ว่ารัฐบาลจะทุจริตคอร์รัปชันมหาศาลจากเงิน2ล้านล้านซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ใช่จินตนาการแต่เป็นพื้นฐานข้อมูลเบาะแสและพฤติกรรมของข้าราชการและนักการเมืองนะฮะ แล้วก็ดีที่สุดเนี่ยคุณชัชชาติและรัฐบาลไม่ควรจะต้องกลัวการตรวจสอบ และให้เอาโครงการพรบเงินกู้2ล้านล้านเนี่ยเข้าในระบบงบประมาณคนไทยมีรถไฟที่สร้างมาอย่างโปร่งใสใช้จะไม่ดีกว่าหรืออันนี้ทิ้งท้ายนะฮะ
เออ นี่นะฮะ
ครับ
กลับมาที่ในสภาเพราะว่า
ครับ
ตอนที่อภิปรายในมาตรา 20 ที่เพิ่มเติมเข้ามา ก็มีช่วงของคุณอภิสิทธิ์ได้มีการอภิปรายด้วยนะฮะ
ครับ
เราฟังช่วงที่คุณอภิสิทธิ์นะฮะเพื่อเข้าใจในรายละเอียดของมาตรา 20 นี้นะฮะ
เชิญฮะ ครับเดี๋ยวฟังดูนะฮะ
มาตรา 20 ภายในปีงบประมาณพุทธศักราช 2560 ให้คณะรัฐมนตรีจัดทำงบประมาณประจำปีเป็นงบประมาณแบบสมดุล หากไม่สามารถดำเนินการได้ หรือหากหนี้สาธารณะต่อรายได้ประชาชาติมีสัดส่วนสูงกว่า50%ห้ามมิให้ดำเนินการกู้เงินหรือจัดสรรเงินกู้ตามพระราชบัญญัตินี้จนกว่าจะมีการดำเนินการให้เป็นไปตามเงื่อนไขข้างต้นได้ ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่พวกกระผมพยายามที่จะทำเพื่อให้เกิดความรัดกุม ในการวางยุทธศาสตร์ของประเทศ เพราะผมคิดว่าแม้แต่รัฐบาลเองก็ยอมรับนะครับว่า ทุกเรื่องเนี่ยก็มีสองด้าน ความพยายามที่จะลงทุนมากมายมหาศาลใน7 ปี โดยการออกกฎหมายให้อำนาจพิเศษในการกู้เงินก้อนใหญ่ แล้วก็จะผูกพันหนี้ไปถึง50 ปีเนี่ย มันก็ย่อมมีความเสี่ยง
แล้วล่าสุดที่กำลังอภิปรายอยู่ที่คุณจุติไกรฤกษ์สสพิษณุโลกเนี่ยอภิปรายคือการเสนอยติขอเพิ่มมาถึงมาตรา 22 นะฮะ
อืม
มาตรา 22 นี่บอกว่าโครงการใดที่ก่อให้เกิดความเสียหายไม่เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล ขอให้มีความรับผิดชอบทางแพ่งตามกฎหมายด้วยนะฮะ
นี่ฮะก็ บรรยากาศการอภิปราย2วันนะฮะจนถึงวันนี้ก็ดูราบรื่นดีนะฮะ
ครับ
ครับ
ตามประธานวิปฝ่ายรัฐบาลก็บอกแบบนั้นนะฮะคุณอำนวยนะฮะ
ใช่
ก็เป็นเรื่องที่ ไม่มี เชิญตำรวจอะไรมาเชิญสสแล้วไปนะฮะ <laughs> ก็เป็นไปด้วยดีนะครับเราพักกันสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับ